ลองดูตรงนี้แนวน้ำตื้นนะครับจะใช้หยดยางลอง ข้างถนนเลย เฮ้ยกัดเลย ตัวเลย กัดแล้ว โดนครับโอ้ ห้อยตองแต่งเลย <laughs> เห็นไหม ห้อยเลยครับ เนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวลงไปเอานะครับลงไปเอา ข้ามถนน <laughs> แนวน้ำตื้นเนี่ยมันวิ่งออกหลายตัวครับก็เลยลองตีดู น่าจะมีหลายตัวเลยไซส์เนี่ย ก็ลงไปอย่าง แป๊บนึง หนูมานี่ โอเคครับ ปลาตัวแรกได้อย่างเท่เลย <laughs> หยดยางแก้คันนะครับก็ใช้เก็บปลาป๊อกนะครับเนี่ยครับหยดยางแก้คันก็ แนวน้ำตื้นนะครับ ก็ ถ้าเกิดลงไปปลาระแวงแน่เราก็ตีบนบนข้างถนนเนี่ยครับตีแล้วก็ลากลากมานะครับ เห็นวิ่งออกจากช่องน้ำไหลเนี่ยหลายตัวเลยโอเคฝากไว้ด้วยครับหยดยางแก้คันครับ สุดยอดมากครับ